อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวอิฟติฟามัตยามา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ในวันนี้ดิฉันอยากจะออกมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง เยาวชนกับสันติสุขชายแดนใต้ ใต้ร่มพระบารมี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ เยาวชนคือรากฐานและอนาคตของประเทศชาติ หากจะมองถึงความก้าวหน้าของประเทศชาติในอนาคต สิ่งสำคัญที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจของการพัฒนา คือการสร้างเด็กและเยาวชนของชาติในวันนี้ให้มีคุณภาพ เพื่อโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า อันจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการวางรากฐานของประเทศไทย ให้เกิดความมั่นคงที่จะก้าวไปสู่การพัฒนานั่นเอง ดังนั้นเด็กและเยาวชนจึงเปรียบเสมือนดั่งความหวังของสังคม เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เท่าทันกระแสสังคมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่การสร้างและเปิดโอกาสเพื่อพัฒนาศักยภาพและบทบาทของเยาวชนไทยสำหรับการสร้างอนาคตของประเทศให้เจริญก้าวหน้า นับว่าเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องหันมาให้ความสำคัญอย่างจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนชายแดนใต้ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อพูดถึงพื้นที่ชายแดนใต้ ทุกคนก็จะนึกถึงเหตุการณ์ความรุนแรง นึกถึงเหตุการณ์ความไม่สงบของพื้นที่ชายแดนใต้ ที่มีมาอย่างยาวนาน และไม่รู้จะสิ้นสุดลงเมื่อใด พื้นที่ชายแดนใต้เป็นพื้นที่ที่มีความแตกต่างที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ วัฒนธรรม ภาษา และศาสนา การศึกษาจึงเป็นกุญแจสำคัญของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ดังนั้นเยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้ต้องได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดี มีคุณภาพสู่การพัฒนาของประเทศชาติในอนาคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา พระองค์ทรงเห็นถึงการพัฒนาของชาติ คือต้องพัฒนาด้านการศึกษาของเยาวชนให้ครบในทุกๆด้าน ดังพระราชดำรัสที่ว่า การศึกษาเป็นปัจจัยในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน พอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีแต่พลเมืองที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งสามารถทำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวต่อไปได้ตลอด พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ท่านผู้มีเกียรติคะ โรงเรียนเป็นสถาบันหลักที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาสติปัญญา หล่อหลอมพฤติกรรม และพัฒนาทักษะทางวัฒนธรรม ให้กับเด็กและเยาวชน เพราะเยาวชนมาจากครอบครัวที่หลากหลาย ต่างวัฒนธรรม ก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ง่าย จึงเป็นหน้าที่ของครูและโรงเรียน ในอันที่จะกล่อมเกลาให้เด็กและเยาวชนได้รู้จักกติกา และวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ความสงบสุข ความสันติสุข จะเกิดขึ้นได้ พวกเราต้องร่วมกันสร้างมันขึ้นมาค่ะ สันติสุขเริ่มได้จากตัวเรา เริ่มจากพลังเล็กๆของเยาวชนอย่างพวกเรา มาร่วมกันทำความดีกันเถอะค่ะ ร่วมกันทำในสิ่งที่ดีๆ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ไม่คดโกงบ้านเมือง ไม่เห็นแก่ตัว ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก เพราะเราเป็นมนุษย์ร่วมโลกเดียวกัน ผิดพลาดช่วยกันตักเตือนแก้ไข แนะนำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหา ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างรับผิดชอบและเหมาะสม เพียงเท่านี้ทุกคนในสังคมก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และความสงบสุขก็จะตามมา โดยที่เราไม่ต้องไปเรียกร้องหามันจากใคร ท่านผู้มีเกียรติคะ สถาบันหลักของชาติไทยเราประกอบด้วยชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่เป็นเสาหลักในการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่น เป็นศูนย์รวมของจิตใจของปวงชนชาวไทย เป็นบ่อเกิดของความรัก ความสามัคคี นำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นภัยนานาประการ มดเอ๋ย มดแดง เพียงหนึ่งแรงคงด้อยน้อยคุณค่า แต่เมื่อรวมตัวกันบั้นอุรา งานนานาร่วมด้วยเข้าช่วยกัน หากคนเราเคารพกฎเหมือนมดแดง ทุกการงานรวมแรงให้แข็งขัน ใครยุแยกเราเขารู้เท่าทัน มีจิตมั่นสามัคคีดีจริงเอ่ย ทุกท่านคะ ดิฉันอยากจะให้ทุกท่านมองการทำงานของมดแดงที่ช่วยกันสร้างรัง และนำอาหารชิ้นใหญ่ๆเข้าไปในรังได้ด้วยพลังสามัคคี มนุษย์ก็เช่นกันค่ะ หากเรารวมพลังสามัคคี เราก็จะสามารถพัฒนาชาติบ้านเมืองให้สงบสุขและร่มเย็นได้ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะขอให้ทุกท่านจงประสบแด่ความสุข ความเจริญ มีพลังกาย พลังใจ พลังปัญญา เพื่อรวมกันสร้างสรรค์การพัฒนาประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป สวัสดีค่ะ